ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแสดงความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ และมงคล สามสิบแปด ค่ะ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการแสดงความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ประเทศไทยของเราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พระมหากษัตริย์ก็จะมีหน้าที่นะคะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลทุกสุขของประชาชนนะคะ โดยการปกครองแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่พระมหากษัตริย์เขาก็จะปกครองตามหลักทศพิธราชธรรมค่ะ และในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแบบนี้ เราก็จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีนะคะ แล้วก็แสดงความเคารพต่อพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ รวมไปถึงการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามสมควรค่ะ ค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือมงคล สามสิบแปด ค่ะ มงคล สามสิบแปด หมายถึงหลักธรรมที่จะทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตนหรือว่ารวมปฏิบัติตนอยู่ในสังคมนะคะ ได้อย่างมีความสุขความเจริญ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ประการค่ะ ได้แก่ หนึ่ง มีวินัย สอง การงานไม่มีโทษ และ สาม ไม่ประมาทในธรรมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละหัวข้อกันเลยนะคะ มงคล สามสิบแปด ค่ะ ในประการที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือความมีวินัยนะคะ โดยทั่วไปเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อเราดำรงชีวิตอยู่ในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติตนไม่ดี สมมติเราไปลักขโมย หรือเราเสพยาเสพติดพวกเนี้ย เราก็จะมีกฎหมายนะคะ ในการเป็นเครื่องควบคุม ถ้าใครทำผิดกฎหมายก็จะติดคุกนะคะ ในทางธรรมก็เช่นเดียวกัน เขาก็จะมีศีลห้านะคะ ในการที่เป็นเครื่องควบคุมจิตใจให้คนเนี่ยได้ยึดมั่นอยู่ในความดี อย่างเช่นการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามพวกนี้นะคะ มันก็จะสอดคล้องกันกับกฎหมาย อย่างเช่น เอ่อ เราอะไรนะ ฆ่าสัตว์พวกนี้ ฆ่าสัตว์ป่า หรือลักขโมย นอกจากจะผิดศีลห้าแล้ว เราก็ยังผิดกฎหมาย อาจจะถูกจับ ติดคุก ประหารชีวิต อะไรก็ว่าไปตามบทลงโทษนะคะ นอกเหนือจากประชาชนจะมีข้อปฏิบัติแล้ว ทุกๆสถานะก็จะมีข้อปฏิบัติเช่นเดียวกันนะคะ ในรูปนี้ก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ยก็จะมีการถือศีลทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะคะ จะมีทั้งข้อห้ามแล้วก็ข้อปฏิบัติ พระสงฆ์เขาก็จะต้องปฏิบัติตนให้อยู่ในทำนองคลองธรรม แล้วแต่สถานะของของบุคคลนั้นๆว่าเขาเนี่ยได้ประกอบอาชีพอะไร เขามีสถานะแบบไหนในสังคมก็จะมีข้อบัญญัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ข้อสองค่ะ การงานไม่มีโทษก็คือการประกอบอาชีพที่มันสุจริตนะคะ รวมไปถึงทุกอาชีพเลยนะ ที่มันไม่ก่อโทษให้กับคนอื่นนะ ไม่ใช่อาชีพที่แบบว่า เอ่อเกี่ยวกับการค้าประเวณี ไม่ใช่อาชีพลักขโมย ไม่ใช่อาชีพฆ่าสัตว์ พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริตทั้งหมด อย่างเช่นในรูปภาพนี้นะคะ เป็นคุณหมอ เป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็อาจจะมีนักธุรกิจหรือทุกๆอาชีพเลย เขาก็จะเรียกว่าเป็นอาชีพที่สุจริต เราก็สามารถที่จะได้เงินมาใช้ในการดำรงชีวิต ถ้าเราประกอบอาชีพสุจริต เราก็จะมีความสบายใจ มีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดโทษให้กับผู้อื่นค่ะ ต่อไปนะคะ การไม่ประมาทในธรรมค่ะ ในการประกอบอาชีพหรือการใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ย ความไม่ประมาทถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ก็ยังมีอีกหลายอาชีพค่ะ ที่เขาจะต้องมีความระมัดระวังในการประกอบอาชีพนั่นก็คือ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ อาชีพขับรถเมล์ใช่ไหมคะ ทุกๆอาชีพเลยแหละที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนน ไม่ว่าจะเป็นขับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เอ่อ ขับรถสองแถวนะคะ ขับรถอะไรฟู้ดแพนด้าอะไรพวกนี้ทั้งหมดอ่ะจะต้องมีสติในการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนนะคะ ถ้าหากว่าเราขาดสติหรือว่าเราประมาทเลินเล่อ นอกจากตัวเราเนี่ยอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นรอบข้างที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันเนี่ย เกิดความบาดเจ็บได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสตินะ เพราะฉะนั้นเราอาชีพเหล่านี้ก็ต้องมีความระมัดระวัง อ่ะมาดูอาชีพถัดไปนักข่าวเห็นไหมคะ โดยเฉพาะนักข่าวสายบันเทิงเนี่ย บางรายการมันจะเป็นรายการสดใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอ่ออธิบายข่าวไป เล่าข่าวไปปุ๊บ แล้วเราดันไปใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม หรือไปใช้ข้อความต่างๆที่มันเป็นการแสดงความคิดเห็นมากเกินไป ทำให้ดาราหรือตัวบุคคลที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย เขาได้รับความเสียหายจากคำพูดของเรา ถ้าสมมุติเป็นรายการสด พอรายการมันถ่ายทอดไป เราไม่สามารถเรียกคืนคำพูดของเรามาได้เลยนะ เพราะฉะนั้น หลายๆคนก็นักข่าวหลายคนก็อาจจะแบบโดนฟ้องนะคะ เนื่องจากว่าเล่าข่าวที่มันไม่จริง หรือเป็นการใส่ความคิดเห็นมากจนเกินไป จนทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ย ก็อาจจะถูกฟ้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักข่าวก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่จะต้องมีสตินะ ต่อไปนะคะ ตำรวจจราจร อ่ะ เราดูเราจะพบเห็นเนาะ บ่อยๆ เราจะเห็นตำรวจจราจรเนี่ยทำงานกันอยู่บนท้องถนน ถ้าเกิดว่าตำรวจเขาไม่มีสติ เขาเอ่อ อาจจะมีการประมาทเลินเล่อหรือเหนื่อยจากการประกอบอาชีพ แล้วก็ไม่มีสติโบกรถไม่ ไม่เป็นทางก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุต่อคนใช้รถใช้ถนนได้รวมไปถึงตนเอง ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อาจจะแบบว่ามีคนขับรถมาเฉี่ยวชนได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติหรือว่าเราดูรถไม่ดี เพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานได้เลยค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆจาก Google ค่ะ